สวัสดีครับอูสปินนายครับคุณผู้ชมครับการสื่อสารที่ดีที่สุดของคนเราเนี่ยก็คือการที่เราได้พบปะเจอหน้ากันจริงๆใช่ไหมครับได้เห็นสีหน้าแววตาได้เห็นริมฝีปากขยับขึ้นลงนะครับรวมถึงถ้าเกิดเรามีอะไรอยากจะแชร์ให้อีกฝ่ายหนึ่งดูเนี่ยเราสามารถที่จะหยิบขึ้นมาแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันเข้าใจไปพร้อมๆกันได้ครับแต่ว่าการเจอหน้ากันจริงๆในยุคนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ทางเลือกที่เป็นไปได้เสมอไปนะครับเทคโนโลยีเลยต้องเข้ามาช่วยครับเทคโนโลยีอะไรที่จะช่วยให้เราสามารถสื่อสารกันได้ราวกับเราเจอหน้ากันจริงๆนะครับตอนนี้เนี่ยก็มีหลากหลายอย่างนะครับที่ช่วยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้และเราก็เรียกว่า ยู ซี หรือว่า Unified Communication นั่นเองครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริษัทวิชัยเทรดดิ้ง หนึ่งเก้าแปดสาม นะครับบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญอย่างมากนะครับในการจัด solution ห้องประชุมในรูปแบบของ ยู ซี หรือว่า Unified Communication ที่เราจะพูดถึงกันต่อไปในวันนี้นี่แหละครับมีหลากหลายองค์กรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการประชุมในระดับ Home Use ในระดับองค์กรขนาดเล็กขนาดใหญ่ระดับประเทศหรือแม้กระทั่งขนาดใหญ่ระดับโลกนะครับหลากหลายบริษัทที่เราคุ้นชื่อคุ้นหูกันนะครับไว้วางใจให้ทางบริษัทวิชัยเทรดดิ้งเนี่ยจัดการดูแล solution ในห้องประชุมขององค์กรตัวเองครับโดยที่ solution ที่ผมจะพาไปชมวันนี้เนี่ยเป็น solution ของแบรนด์ Crestron นะครับเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงจากสหรัฐอเมริกานะครับในการจัดการ solution เทคโนโลยีเรื่องภาพเรื่องเสียงรวมถึงระบบ automation ของห้องประชุมมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปีครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าห้องประชุมในฝันนะครับที่ทุกองค์กรอยากได้เมื่อติดตั้ง solution ของ Crestron เข้าไปแล้วจะเป็นยังไงครับไปชมพร้อมกันเลยครับ ห้องประชุมที่ผมจะพามาดู solution วันนี้นะครับก็คือห้องนี้ครับนี่คือห้องเพชรบุรีหนึ่งนะครับหลายๆบริษัทหลายๆองค์กรเนี่ยมีห้องประชุมหน้าตาลักษณะนี้อยู่แล้วนะครับอาจจะมีหน้าจออยู่หน้าห้องนะครับที่เราสามารถดูสถานะของห้องประชุมตอนนี้ได้สามารถที่จะกดจองห้องประชุมได้นะครับแต่ว่าห้องนี้เนี่ยพิเศษกว่านั้นนะครับเพราะว่าเขาได้ integrate ระบบของ Crestron Flex เข้าไปนะครับระบบนี้เนี่ยไม่ได้ช่วยแค่ระหว่างที่เราประชุมเท่านั้นนะครับแต่ว่าได้ integrate เข้ากับระบบ automation ของห้องประชุมนี้ด้วยนะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมถึงคิวที่จะใช้ห้องประชุมนี้แล้วนะครับผมผลักเข้าห้องประชุมนี้เป็นคนแรกครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือห้องนี้เนี่ยก็จะรับรู้ว่ามีคนเข้ามาแล้วนะครับแอร์ก็จะเปิดขึ้นอัตโนมัตินะครับไฟติดขึ้นและม่านก็จะค่อยๆปิดลงมานะครับเพื่อที่จะเตรียมพร้อมให้เราสามารถทำการประชุมได้ครับม่านปิดลงมาก็เพื่อความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับคนภายนอกมองเข้ามาไม่เห็นสไลด์ที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่นะครับรวมถึงเราสามารถมองเห็นจอภาพได้อย่างชัดเจนมากขึ้นด้วยนะครับเราสามารถ integrate พวก automation ต่างๆของห้องนี้เนี่ยรวมเข้าไปกับระบบของ Crestron Flex ที่เราจะพูดถึงกันต่อไปได้เลยครับ ห้องประชุมห้องนี้เนี่ยก็เป็นห้องประชุมขนาดมาตรฐานนะครับซึ่งหลายๆออฟฟิศก็น่าจะมีอยู่นะครับเราสามารถนั่งประชุมพร้อมกันได้ หกถึงแปด คนมีหน้าจอขนาดใหญ่นะครับไว้ present งานนะครับซึ่งถ้าเกิดเราประชุมภายในบริษัทเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับแต่พอเราต้องประชุมแบบออนไลน์นะครับต้องประชุมแบบ virtual เนี่ยก็จะมีความท้าทายขึ้นมาหลากหลายอย่างเลยนะครับเรื่องของระบบภาพระบบกล้องระบบเสียงไมโครโฟนเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยก็หลายๆออฟฟิศก็น่าจะ struggle หรือว่าติดปัญหาเรื่องนี้อยู่พอสมควรเลยนะครับทาง Crestron เนี่ยเขาก็ได้อัปเกรดห้องประชุมห้องนี้ให้กลายเป็นห้องประชุมในฝันได้ไม่ยากเลยนะครับ เครื่องที่อยู่ข้างหน้าผมตรงนี้เนี่ยชื่อว่า Crestron Flex นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามองไปในห้องประชุมหลาย ๆ ห้องในปัจจุบันนะครับ เราจะเห็นว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้ห้องประชุมหลายห้องก็มีแล้วนะครับที่มีไมโครโฟนอยู่ตรงกลาง สามารถรับเสียงผู้เข้าร่วมประชุมหลาย ๆ คนพร้อมกันได้ มีลำโพงนะครับที่ติดอยู่ในเครื่องเดียวกันนะครับ เราได้ยินเสียงคู่สนทนาอีกฝ่ายหนึ่งอย่างชัดเจน แต่เครื่องเนี้ยพิเศษไปกว่านั้นนะครับ เพราะว่าหน้าจอที่อยู่ด้านหน้าผมตรงนี้เนี่ยเป็นหน้าจอที่ถูก integrate Microsoft Teams รวมถึง Zoom Meeting เนี่ยเข้ามาอยู่ในตัวเครื่องเลยครับ นั่นก็คือผมสามารถที่จะเดินเข้าห้องประชุมนี้มาได้ตัวเปล่า โดยที่ไม่ต้องพกเครื่องคอมพิวเตอร์มา ไม่ต้องพกโทรศัพท์มือถือมาเลย ก็สามารถประชุมได้นะครับ วิธีการก็คือเนี่ยครับมันเป็น interface ของ Microsoft Teams อยู่แล้วนะครับ ผมก็เรียก New Meeting แล้วก็เลือกได้เลยนะครับว่าต้องการที่จะ call กับใคร หรือถ้าเกิดมีตารางอยู่แล้วก็แค่กด Join Meeting ได้เลยนั่นเองครับ กด invite เลยนะครับ พอกด invite เสร็จเนี่ยเครื่องนี้ก็จะทำการเชื่อมต่ออยู่แล้วนะครับ เข้ากับหน้าจอขนาดใหญ่ของห้องประชุมห้องนี้ครับ สังเกตนะครับว่าผมไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมเลยนะครับลำโพงเสียงที่ได้ยินเนี่ยก็มาจากลำโพงของตัวเครื่องนี้เองเลยนะครับ จบในเครื่องเดียวที่ไม่ได้ออกมามีสายระยงระยางเกะกะห้องประชุมของเราให้ไม่สวยงามแต่อย่างใดครับ ตอนนี้อีกสายหนึ่งก็รับแล้วนะครับ อยู่ที่ห้องประชุมอีกห้องหนึ่งนะครับ เป็นสู้ชิงนั่นเองนะครับ <laughs> มาช่วยงานเราทุกงานเลยนะครับ สังเกตนะครับว่าผมสามารถที่จะพูดคุยนะครับ สู้ชิงได้ยินเสียงผมชัดเจนดี
ชัดเจนมาก
โดยที่ผมไม่ต้องตะโกนไม่ต้องเปลี่ยนเสียง ไม่ต้องมาแบบว่าเอาปากเข้ามาใกล้ๆไมโครโฟนแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าบริเวณเครื่อง Crestron Flex เครื่องนี้เนี่ยเขาถูกออกแบบไมโครโฟนมาให้รับรัศมีของการประชุมโดยเฉพาะเลยนะครับ และรองรับได้ไกลจากตัวเครื่องถึง หก เมตรด้วยกันนะครับ แม้ว่าผมไม่ได้นั่งอยู่ใกล้เครื่องนี้เนี่ยสู้ชิงก็ยังคงได้ยินเสียงผมชัดเจนอยู่นะครับ อย่างเช่น ผมย้ายที่นะครับ มานั่งตรงนี้แทน ใช้เสียงปกติเท่าเดิมทุกอย่างเลยนะครับ สู้ชิงยังได้ยินเสียงผมชัดเจนอยู่ไหมครับ
ๆชัดเจนเหมือนเดิมเลย
และเราก็ได้ยินเสียงสู้ชิงชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับ และอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ตอนนี้กล้องที่สู้ชิงเห็นผมเนี่ยจะเป็นกล้องที่ติดอยู่ระหว่างหน้าจอ สอง หน้าจอตรงนั้นนะครับเขามีสิ่งที่เรียกว่า Auto Framing อยู่นะครับ ทางห้องประชุมของสู้ชิงก็มีเช่นเดียวกันนะครับ นั่นก็คือตัวกล้องเนี่ยจะสามารถทำการเฟรมหรือว่าตีกรอบให้เหลือเฉพาะคนที่นั่งอยู่ในห้องเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยสู้ชิงนั่งอยู่คนเดียวใช่ไหมในห้องประชุม ถ้าเกิดสมมติสู้ชิงย้ายอ่ะย้ายที่มาอยู่อีกด้านหนึ่งของห้องประชุมนะครับ ตัวกล้องเนี่ยก็จะรู้แล้วนะครับว่าเอ้ยตอนนี้คนประชุมเนี่ยอยู่แค่มุมนี้ของห้องเท่านั้นเองนะครับเขาก็ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับในการจับ framing นะครับว่าตอนนี้ห้องประชุมของเรานี้เนี่ยมีแค่คนที่นั่งอยู่บริเวณมุมนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็จะทำการ reframe ใหม่โดยอัตโนมัติไปในลักษณะนี้นั่นเองนะครับถ้าเกิดมีคนเข้าร่วมประชุมหลายคนไม่ว่าจะเป็น สาม คน ห้า คน แปด คนอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดมีคนมากขึ้นนะครับกล้องก็จะเป็นกล้องในมุมกว้างขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยมีรวมเข้ามาอยู่ใน solution ของ Crestron Flex เลยเช่นเดียวกันนะครับรวมถึงเราสามารถที่จะแชร์สไลด์ Presentation อันนี้แน่นอนนะครับว่าตอนนี้สำคัญมาก ๆ โดยเฉพาะในเรื่องของ Unified Communication ที่เราจะต้องแชร์ Material ที่เราต้องการจะสื่อสารเนี่ยออกมาให้ได้ชัดเจนที่สุดนะครับให้อีกฝ่ายเนี่ยเห็นไปพร้อมกันแล้วก็เข้าใจไปพร้อม ๆ กันได้นะครับก็สามารถทำได้นะครับโดยเฉพาะห้องที่มี สอง หน้าจอแบบนี้เนี่ยยอดเยี่ยมมาก ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้สู้ชิงเนี่ยแชร์สไลด์ Presentation จากคอมพิวเตอร์ของสู้ชิงนะครับออกมาให้เราเนี่ยได้เห็นกันครับ
เอาละค่ะบอสคะวันนี้นะคะเราจะมาประชุมกันเกี่ยวกับเรื่อง Workplace สมัยใหม่นะคะดังที่จะเห็นได้นะคะจากสไลด์ที่เตรียมเอามาไว้แล้วเนี่ยว่า Workplace สมัยใหม่การสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญมากๆค่ะ
นี่ก็สามารถที่จะเปลี่ยนสไลด์ต่างๆนะครับโชว์สิ่งที่อยู่บนหน้าจอนะครับฝั่งเราเองเนี่ยฝั่งในห้องประชุมของผมเองเนี่ยมีความธรรมชาติมากๆ เพราะว่าเราเองเนี่ยไม่ต้องจดจ่ออยู่ที่เครื่องคอมพิวเตอร์หน้าจอขนาดเล็กของเรา ไม่ต้องจดจ่อว่าอีกฝั่งหนึ่งจะได้ยินเสียงเราหรือเปล่า หรือว่าเราจะได้ยินเสียงอีกฝ่ายหนึ่งไม่ชัดเจนหรือเปล่านะครับความ natural เนี่ยหรือว่าความเป็นธรรมชาติเนี่ยผมสามารถที่จะนั่งเหมือนกับสู้ชิงเนี่ยนั่งอยู่ในห้องประชุมเดียวกันกับเราได้เลยนะครับเห็นภาพทุกอย่างไปพร้อม ๆ กัน เสียงต่างๆ มีความชัดเจนอย่างมากนะครับอันนี้คือข้อดีมากๆของการที่จะทำให้ห้องประชุมเนี่ยมีความธรรมชาติที่สุดราวกับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนั่งอยู่ในห้องเดียวกันครับ ทีนี้นอกเหนือจากการประชุมในลักษณะนี้นะครับที่ผมบอกแต่แรกเลยว่าผมสามารถที่จะเดินเข้าห้องประชุมนี้มาได้ทำการประชุมจนเสร็จสิ้นโดยที่ผมไม่ต้องถือเครื่องคอมพิวเตอร์ของตัวเองเข้ามาเลยก็ได้ใช่ไหมครับทีนี้ก็จะมีกรณีที่ผมมี Presentation ที่อยากจะแชร์บ้างนะครับทาง Crestron เนี่ยเขาก็คิดมาเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับบริเวณด้านหลังของเครื่องนี้เนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับถ้าเกิดผมเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เส้นนี้เข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ของผมที่พกมาเองเนี่ยผมก็สามารถทำการแชร์หน้าจอแชร์สกรีนต่างๆแชร์สไลด์ Presentation เข้าสู่การประชุมได้เลยนะครับ โดยที่แทบจะไม่ต้อง set up อะไรเลยนะครับ พอเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยเครื่องคอมพิวเตอร์ก็จะมองเห็นเป็นหน้าจอที่ สอง เราก็ทำการ Mirror Screen หรือว่าอาจจะ Extended หน้าจอของเรานะครับมาสู่การประชุมนี้ได้นะครับ เหมือนกับการ share screen ปกติทั่ว ๆ ไปครับ ตัวเครื่องนี้เนี่ย integrate Microsoft Teams กับ Zoom Rooms เอาไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ทั้ง Microsoft Teams แล้วก็ Zoom เนี่ยจะสามารถใช้ห้องประชุมนี้ในรูปแบบนี้ได้หรือเปล่าคำตอบก็คือสามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เขาคิดค้นมาแล้วเหมือนกันครับ ด้านหลังของเครื่องนี้เนี่ยก็จะรองรับสาย ยู เอส บี แบบนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราเสียบสาย ยู เอส บี เส้นนี้เนี่ยเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ แล้วก็ใช้ system อื่นที่ไม่ใช่ Microsoft Teams หรือว่า Zoom Meeting นะครับ ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์จะมองเห็นทั้ง system นี้ไม่ว่าจะเป็นลำโพง ไมโครโฟน แล้วก็กล้องตัวนั้นเนี่ยเหมือนกับเป็นกล้องเว็บแคมยักษ์ครับ เหมือนกับเป็น external device นะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะใช้งานร่วมกับโปรแกรมอื่น ๆ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ อย่างเช่นผมอาจจะใช้ Cisco WebEx นะครับ ก็เข้าไปเลือกนะครับว่าจะใช้กล้องตัวนี้แทนที่จะใช้กล้องเว็บแคมของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ใช้ไมโครโฟนตัวนี้ใช้ลำโพงตัวนี้ในการ meeting นะครับ ก็เท่ากับว่าแปลงร่างการประชุมครั้งนั้นเนี่ยจากการที่เราใช้ device ของเราเองคนเดียวนะครับ ให้สามารถใช้ร่วมกันกับเพื่อนร่วมทีม เพื่อนร่วมงานของเราในห้องประชุมห้องนี้ได้เลยทันทีครับ ถือว่าเครื่องนี้เครื่องเดียวจบเลยนะครับ และที่ผมบอกนะครับว่าเหนือกว่าการประชุมปกติทั่ว ๆ ไปนะครับ Crestron Flex เนี่ยได้ integrate เอาระบบ Automation ของห้องนี้เข้ามานะครับ ไม่ได้ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์เพียงอย่างเดียว แต่ว่าเราสามารถควบคุมผ่านหน้าจอตัวนี้ได้ด้วยนะครับ กดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าในนี้นะครับมีทั้งเรื่องของ Camera Control นะครับเราสามารถที่จะปรับมุมกล้องนะครับเลื่อนซ้าย track ซ้าย track ขวาบนล่างนะครับทำการ Auto Frame นะครับจะเปิดหรือปิด Auto Frame ก็ได้เลือก Preset ได้นะครับเซฟเอาไว้ว่า Preset หนึ่งนะครับให้กล้องเนี่ยสาดมาที่มุมนี้เลย Preset สองเนี่ยกว้างทั้งห้องเลยนะครับเลือกเอาไว้ได้ล่วงหน้านะครับ Curtain Control หรือว่าผ้าม่านของห้องประชุมเนี่ยสามารถที่จะควบคุมผ่านหน้าจอเดียวกันของ Crestron Flex เนี่ยแหละครับผมเลือกที่จะดึงผ้าม่านขึ้น อย่างนี้ได้เลยนะครับ กดผ่านจากหน้าจอได้เลยนะครับ ต้องการที่จะหยุดแค่นี้เนี่ยมันสะดวกสบายมาก ๆ เพราะว่าอยู่ด้านหน้าของผู้ควบคุมการประชุมอยู่แล้วนะครับ ระบบ Lighting นะครับ ตอนนี้รู้สึกสว่างเกินไปนิดนึงนะครับ เลือก preset ที่เราต้องการได้นะครับ พอแตะปุ๊บเนี่ยก็จะมีการดับไฟบางดวงลงอย่างนี้นะครับ ตามแต่ช่วงเวลาในแต่ละวันของการประชุมนะครับ เลือกได้ตามใจชอบเลย หรือว่าจะปิดไฟทั้งห้องเลยนะครับ จะเปิดไฟให้สว่างทั้งห้องเลยเนี่ยก็สามารถที่จะแตะได้จากหน้าจอตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับ Room Automation ตัวอื่นๆนะครับ สามารถที่จะ integrate เข้ามารวมกันในระบบตัวเดียวจบได้เลยครับ โซลูชันนะครับที่มา integrate ให้การประชุมออนไลน์ การทำ Unified Communication เนี่ยยอดเยี่ยมมากขึ้นของทาง Crestron เนี่ยยืดหยุ่นมาก ๆ เลยนะครับ Product Line Up ของเขาเนี่ยมีตั้งแต่ระดับ Home Use นะครับใช้งานที่บ้าน ไปจนถึงองค์กรบริษัทขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ ห้องจัดเลี้ยงห้องสัมมนาที่มีคนเข้าร่วมประชุมพร้อมกันระดับหลายร้อยคน หรือว่าหลักพันคนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ Product ที่ผมชื่นชอบมาก ๆ ของเขาก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับตัวนี้คือ Smart Sound Bar ของทาง Crestron ครับซึ่งหลายคนเนี่ยคุ้นเคยกับคำว่า Sound Bar อยู่แล้วนะครับ มีการติดตั้งไว้ที่บ้านเพื่อทำให้ทีวีของเราคอนเทนต์ต่างๆ ที่เรารับชมเนี่ยมีคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นนะครับ ทาง Crestron เนี่ยบอกว่า Smart Sound Bar ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการประชุมในยุคใหม่อย่างมากเลย เพราะว่าไม่ได้มีเพียงแค่ ลำโพงคุณภาพสูงที่เรารับชมคอนเทนต์ดูหนังต่างๆได้เพียงอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันมาพร้อมกับไมโครโฟนที่ออกแบบมาสำหรับการประชุมโดยเฉพาะนะครับนั่นก็คือเป็นไมโครโฟนที่เก็บเสียงสนทนานะครับได้ไกลจากตัว soundbar เนี่ยถึง สี่ เมตรครึ่งนะครับนั่นก็คือผู้บริหารที่ทำการประชุมออนไลน์อยู่ที่บ้านบ่อยๆเนี่ยติดตั้งตัวนี้เข้าไปเนี่ยสามารถที่จะประชุมได้เลยนะครับอย่างเป็นธรรมชาตินะครับมองหน้าจอขนาดใหญ่ของเราเพียงอย่างเดียวนะครับไม่ต้องจดจ้องอยู่กับเครื่องคอมพิวเตอร์ไม่ต้องใส่หูฟังนะครับหรือว่าไม่ต้องเอาปากมาจ่อใกล้ๆไมโครโฟนอีกต่อไปนะครับสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับร่วมกับตัวนี้นะครับก็จะมี option ของกล้องความละเอียด สี่ เค นะครับที่รองรับมุมมองได้กว้างถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา แล้วก็รองรับระบบ Auto Framing นะครับทำการเฟรมเฉพาะตำแหน่งที่มีคนอยู่ได้โดยอัตโนมัตินะครับตรงนี้เป็น option นะครับสามารถเลือก soundbar รุ่นที่มีกล้องหรือว่าจะเป็นรุ่นที่ไม่มีกล้องก็ได้เช่นเดียวกันครับ คุณผู้ชมครับ solution ที่ผมพาชมในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆเท่านั้นเองนะครับที่เทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยในเรื่องของการติดต่อสื่อสารให้เราสามารถพูดคุยกันได้อย่างเข้าใจราวกับเราเจอตัวกันจริงๆนะครับซึ่งมันไม่ได้ช่วยเพียงแค่การประชุมที่ราบรื่นมากขึ้นเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเทคโนโลยีในลักษณะนี้เนี่ยสามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับบริษัทแล้วก็องค์กรต่างๆได้อย่างมหาศาลเลยนะครับอย่างน้อยๆก็สามารถลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องส่งพนักงานไป training ข้ามจังหวัดหรือว่าข้ามทวีปอีกต่อไปนะครับอยู่ที่ไหนของโลกเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อสื่อสารกันได้เข้าใจตรงกันมากขึ้นนะครับซึ่งจะช่วยในหลาย industry มากๆนะครับในมุมของการศึกษาการสาธารณสุขนะครับการธนาคารต่างๆนะครับหรือถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยเห็นแล้วนะครับว่า solution ในลักษณะนี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยองค์กรของเราได้นะครับให้มีการติดต่อสื่อสารที่ดีขึ้นหรือว่าสามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายได้มากขึ้นเนี่ยสามารถที่จะติดต่อเข้ามาที่บริษัทวิชัยเทรดดิ้ง หนึ่งเก้าแปดสาม ได้นะครับเขามีบริการให้คำปรึกษานะครับเสนอ solution ที่เหมาะสมกับองค์กรของเราได้อย่างมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยครับผมอูสปินนายครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ